ครับผม วันนี้มีตึกอาคาร พาณิชย์สองคูหา คู่นะครับ นำเสนอ ตึกยัง ใหม่ๆนะครับ สภาพกริบๆเลย อยู่ชุมชน ทาง เขตนี้เขาเรียก เลยสี่แยก ซี เค มานิดเดียวนะครับ ปลวกแดงครับ ดูสภาพตึก นะฮะ ทำไว้อย่างดีนะฮะ ต่อกันศาสตร์ ด้านหน้าไว้ เรียบร้อย พื้นปูกระเบื้อง นะครับสองคูหาติดกัน กันศาสตร์มีเสร็จสรรพนะครับ อยู่ในย่านชุมชนนะฮะ ติดถนนหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเมตรได้นะครับสิบเมตรได้ นี่นะครับถนนเส้นนี้ เลย ซี เค ปลวกแดงมานิดเดียวนะครับ เลี้ยวมา ทางที่จะเข้ากรุงเทพอะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เป็นตึกหมดแล้วนะเจริญหมดแล้ว เลยทางแยก โรงงานอุตสาหกรรม มาประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะครับ ตึกนี้เลยครับสองคูหานี่ มาถึงก็ ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรนะครับ ด้านริมข้างเขตติดต่อนี่ก็ ปลูกต้นไผ่ไว้นะฮะเป็นแนวเขต รั้วไว้ ร่มรื่นครับดูแล้ว นะฮะแผ่นหลังคามีก็ชีตนะฮะที่ยื่นขึ้นมา ชั้นที่หนึ่ง ด้านข้างกันศาสตร์ก็พิกชีต เช่นกันนะฮะ อันนั้นกลุ กันความร้อนด้วยนะครับตรงชั้นที่หนึ่งนี้ สะอาด ยังดูใหม่กริบเลยนะครับตึกนี้ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนครับ สองคูหาติดกันเลยนะฮะ สี่ทับสองสอง อ่าโทษทีนะครับสี่สองสองทับสองหนึ่ง นะ หมายเลขที่ ครับผม ใครมองหาอยู่ก็ทักมานะครับ แค่นี้ ก่อนนะครับ สวัสดีครับ